ลายยืมพวกยุคกลางๆกันละเพราะมูได้เต้นน้
น้องนางหางคือ
น้องนางหางคือ
ตอนนี้เรากำลังโดนหยุมครับ
โกดินแดง
อ่า
ลุงพลมันอยู่บ่
เรากำลังโดนหยุมครับตอนนี้
สมบูรณ์แดนมาเลย
ด้านหลังเราก็จะเป็นไอ้แดนเซอร์ผีนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ
ไปไปไปอยู่
มีไหมบ่ได้มีไหมบ่ได้พ่อ
เจ๊ต้องไปเอาเสือกมามัดเลย มัดยุ่มเลย
ไม่ไม่นะสีส้มไม่ได้ใช้ใช้ดำ หันหน้าไปหารถกระจกได้กี่คืน
หันมาทางพี่ลุงพล
เอาไหมพ่อเอาไหม
เฝ้าอย่าเฝ้าคอตูมมาท่านแล้วอยู่
พ่อเอาไหมคือบ่ดัง
เดี๋ยวคนสอบอยู่ให้วิ่งออกมาก่อน
แสงตะเวนจ้า
ทดสอบ
เขาสีแดงไหนก่อน
ได้อันนึงรูดออกอันนึง
是是
น้องนาแดนมัน
是是
น้องนา
จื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 ทดสอบจืจื
ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ
是
เว้ยอุ้ย
是
ตกใจเหมือน
จืจื
อ้าว นี่เธอมาจากไหนอ่ะ
ซื้อซื้อคณะอะไรนี่ผีดิบแดนบอก
แม่น
ผู้ใดเป็นหัวหนาว
ผีดิบผู้ใดคือผีดิบกูมูกับผู้นั้นละ
แต่ว่านักดนตรีก็พร้อมนะครับ แต่ว่านักร้องน้ำนี่เพราะท่านได้อาบน้ำอยู่
นี่
นี่
ฮะนางสาวรัตนาพร
บอบอแม่หนู
วันนี้ท่านจะได้พบกับ
ไปบ้านยืนไปบ้านทับทาถือไม่
บ่ท่านบ่ท่านได้อาบนะคน
ไปบ้านทับเอาไปบ้านคู่เปียสูตรเท่าแน่
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
เอาเตรียมตัวเดี๋ยวพร้อมยังครับตูมพร้อมยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเลยพร้อมแล้ว
ไปบ้านถือไม่ทาเต้น
เราเป็นนักร้องหญิงคู่กัน
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครั้งที่สอง
เออพร้อมเด้อพร้อมเด้อ
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครั้งที่สาม
ครับพี่น้องมาแล้ว
ได้รับการแต่งหน้าเข้าไปกันสิเปลี่ยน
สวัสดีค่ะ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
หนูซื่อรัตนาพร
เข้าพบ
ตกใจ
การแสดงมหรสพละครลิง
ตกใจพวก
น้องคูณบัตร
ยัง
เอีย
ฮะ
สองสามผืนมาเร็วๆด้วย
โอ้
โอ้ย บ่แล้วง่ายหรอกกูว่า
แก้วดิ
หัวสุกกระจนเมียนะ ระหว่างนี้ก็ถือเป็นโอกาสบอกบุญนะครับสำหรับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนเพจนะครับสำหรับงานวันที่ สิบสอง มกราคมนี้นะครับ หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะทำการแสดงที่โรงเรียนบ้านหนองคู่นะครับ เนื่องในวันนะครับ ฉลองตาตั้ง นะครับแล้วก็
สิ้นแม่ว่าเป็นหยัง
ขอพระครูประหลัดบุญหนุนนะครับซึ่งเป็น หลวงลุงของทางน้องอุ๋งอิงและครอบครัวนะครับ
พับลงแล้วก็ใส่เขิน
เพื่อสมทบทุนกับกองทุนกองผ้าป่าของวัดนะครับซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ทางครอบครัวน้องอุ๋งอิงได้เป็นเจ้าภาพมรสพ นะครับก็คือ มหรสพในตอนกลางคืนก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้คุยกันแล้วนะครับ จะมีการจำหน่ายบัตรแข็งล่วงหน้าลักษณะทำเป็นเหมือนการ์ด สคสด้วย นะครับรู้น่ารักนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทสำหรับ ท่านที่สนใจนะครับ ไม่มีจองนะครับโอนเลยนะครับโอนผ่านบัญชีพ่อเอกนะครับ มาทางเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิงและก็ประสานงานกับบ้านฮักที่ท่านสังกัดได้ นะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทถ้าท่านซื้อครบสิบบัตร รับไปเลยนะครับเสื้อ ยืดที่ระลึก
มูลค่า
หนึ่งตัวนะครับ มูลค่าอยู่ที่ทางใจ นะครับ
ประเมินค่าไม่ได้
ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ประเมินค่าไม่ได้นะครับ
บัตรการ์ดนะครับด้าน
โดจะมานอนอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะโด
ของน้องอุ๋งอิงเขียนจากใจ แทนคำขอบคุณ นะครับในช่วง
ตำรวจมาบอตำรวจมาบอมานี่ ตำรวจสหมาบอ
มีแดนอพบล นะครับ
เอาหมอลำทำไมไปอยู่ในมุมมืด
โอ้
โอ้ยเขาจะเปิดตัวนะแม่
แต่สิตั้งซื้อคณะยังดี
เขาไม่เปิดไฟสวยๆให้เราเหรอ
จนแล้วแล้วยังคิดถึงข้อตูมไม่คือบุคิดมาตั้งแต่บ่ายสองคนนะ
มันมารับกันบอเดี๋ยวนี้
คิดได้ทะยาน
แล้วเหรอ
ว่า เดี๋ยวเสื้อห้าวน้ำมันนี่ครับ
เออ
โอ้ยมันสินพ่อลุงดอกดิ สินพ่อลุงจังยังยังอยู่ติ
สิ่งนี้ดังข่อยใส่กระดังพ่อใหญ่ลุงใส่กระดัง
สินพ่อลุงสินพ่ออาชิตาเลย
ปัจจุบันเนี่ยยังหาเจ้าของก็ได้อยู่ เอา
มาอีกแล้ว โอ้ย สงสัยเขาไปทั่วรอบนี้สิได้เก็บสินพื้นนี่ไปเสื่องแล้ว
มันคือมวนกว่าเขาแท้
มาพ่ออาชิตา
นับตั้งแต่วินาทีเจ้าดิ
หาเสียนอยู่
โอ้ย
เขาหาเสียนอยู่พอตุ้มยังอันอันยิบหีอ๋อยิบสินใจกันอยู่
โอ้ย นั่งยางนั่งยาง
โอ้ เป็นตาจ้างบ่ขนาดนี้
จ้างจ้าง
โอ้ยใจเย็นๆแน่เหอะ
มือมือเปิดกับมือปิดมือเดียวกัน
อืม
อย่าจ้างเถอะครับ
จ้างนะ
อย่าจ้างต่อผมสิออกอยู่แล้ว
นี่คือ
อีน้องนั่งหน่อยๆนี่มีหน้าที่อย่างย่างไปย่างมาอยู่นี่
คณะผีเป้าลูกลำเพลินนะครับ
ฮะ
เอามาให้บาวอีสานใส่
โอ้ย คือบทเตรียมกันมาแต่เมื่อวานผิด
ไม่งั้นละนี่
คณะนี้มีชื่อว่าผีเป้าลูกลำเพลิน
ระหว่างนี้สำหรับท่านไหนที่พร้อมแล้วกรุณาเดินเฉิดฉายผ่านหน้ากล้องมานะครับ อันดับแรกนะครับนำท่านพบกับโชคชัยน้อยต่อยชายนี่เดินผ่านกล้องระหว่างที่น้องนุ่ง
โอ้ยจก
กำลังจะนุ่งนะครับ โชว์สวยๆที่หน้ากล้องครับกล้องอยู่นี่ครับ ก้มลงอีกครับ กล้องไม่เห็นหน้าครับ ลงอีกครับ เออไม่ใช่ละ คำอุทานสั้นๆให้โลกใบนี้จำ
ผีเป้า ผีเป้าน้อยลูกลำเพลิน
เออ
เอาไปไว้เจ้านั่นเร็ว
แล้วก็ผิด
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อันดับสอง
ผีเป้าน้อยลูกลำเพลิน
กับเตาซี่ ขี้ไม่ออกอยู่หลายวันนะครับผมเตาซี่ขี้ไม่ออกอยู่หลายวันนะคะไปนะคะ
เสียงเป็นหัวรั่วเนี่ย
ปกติมันก็ไม่น่ามองอยู่แล้วนะครับ
ผีเป้าลูกลำเพลินครับ
อันดับสามนะครับ พบกับเงาะน้อย
ตกใจ
หมอยกำลังออกนะครับผม ครับผมนะครับ ลำดับต่อไปนำท่านพบกับ ถังสีเดินได้บ่าวอีสานบ้านหนองบัว นะครับผม โอ้ยคนปลาพอซูลูซูลูซัมบาลู
โอ้
ซูลูบาชิกา ซิกซิกซิกสกลี ซูซูบาลิกา นะครับ อันดับต่อไป นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้น
ไป พร้อมหรือยัง
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิป
ทีมเรา
ไป
หน้าเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
มามา